ศาสตราจารย์กิตติคุณแพทย์หญิง คุณหญิงกอบจิต ลิมปะพยอม ประธานกรรมการมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี พร้อมด้วยนายวิรุธวิชัยบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและคณะ ลงพื้นที่เยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินีไร่ใต้ ตำบลไร่ใต้ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อรับทราบอุปสรรคปัญหาในการดำเนินงาน พร้อมหาแนวทางร่วมกันแก้ไขปัญหา สนับสนุนสถานีอนามัยแห่งนี้ให้มีคุณภาพ ให้บริการประชาชน ได้รับบริการด้านสาธารณสุขที่ดีขึ้น สำหรับสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินีไร่ใต้ มีพื้นที่รับผิดชอบ 15 หมู่บ้าน 2,125 ครัวเรือน ประชากร 6,126 คน ให้บริการแพทย์แผนไทย บริการทันตกรรม และบริการทั่วไป สาเหตุการป่วย 5 อันดับแรกในปี 2561 ถึง 2563 ได้แก่โรคระบบย่อยอาหาร โรคระบบทางเดินหายใจ ความดันโลหิตสูง โรคระบบกล้ามเนื้อ และโรคระบบต่อมไร้ท่อ โดยโรคที่ต้องมีการเฝ้าระวังการระบาดวิทยาอันดับแรกคือโรคอุจจาระร่วง นอกจากนี้ติดตามดูแลถึงบ้านด้วยโครงการ3หมอ ได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้นำระดับจังหวัดและท้องถิ่น รวมถึงโรงพยาบาลชุมชน แม่ข่ายระดับอำเภอ ระดับจังหวัด สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินีไร่ใต้แห่งนี้ ได้ดำเนินโครงการมหัศจรรย์ 1,000 วันแรกแห่งชีวิตนำร่อง โดยมีกิจกรรม ประภัสสรตั้งแต่นอนอยู่ในครรภ์เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมโรงเรียนพ่อแม่ การจัดกิจกรรมแบ่งเป็น 3 ครั้งคือครั้งที่ 1 เมื่อมาฝากครรภ์ครั้งแรกเป็นกิจกรรมที่สร้างทัศนคติให้กับพ่อกับแม่ในการมอบต้นทุนชีวิตให้ลูกตั้งแต่อยู่ในครรภ์ครั้งที่ 2 เมื่ออายุครรภ์ 20-26 สัปดาห์ เป็นกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ และความร่วมมือที่ดีของพ่อแม่ในการพัฒนาสมองและจิตใจของลูก และครั้งที่ 3 เมื่ออายุครรภ์ 32-36 สัปดาห์ เป็นกิจกรรมเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนคลอด โดยมีหญิงตั้งครรภ์และสามีเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 6 คู่ หญิงตั้งครรภ์ที่เข้าร่วมโครงการคลอดแล้ว 5 ราย ทารกมีน้ำหนักแรกคลอดมากกว่า 2,500 กรัม 5 ราย ร้อยละ 100 ทารกมีพัฒนาการสมวัยตามเกณฑ์ 5 ราย คิดเป็นร้อยละ 100